ส้มเชื่อมไหมคะต้อนรับตรุษจีนนะคะ แบบธรรมดาธรรมดาเราไม่ทำแล้วเอามาเชื่อมค่ะ หรือเอามาทำให้เขาผิวเงาวาบแล้วเก็บไว้กินนานๆดีกว่าไปค่ะ
เอาเห็นเต็มตัวเลย สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ เดี๋ยววันนี้มาชวนทำส้มเชื่อมกันนะคะ โอ้ไม่ไหวมีนาไม่สบายค่ะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว อากาศมันเปลี่ยน เติมน้ำก่อน ขอเก็บของก่อนนิดนึง ส้มนะคะ เชื่อมส้มทั้งลูกเลยนะ ไปค่ะ ตัวนี้ เป็นน้ำ ลูกชายค่ะ ทานน้ำต้มนะคะ ก็คือน้ำต้มอุ่นๆนี่แหละ คือช่วงนี้อากาศมันไม่ดีเลย ส้มนะคะ เดี๋ยวมีนาให้ดูส้ม มีนาไปซื้อส้มมาแล้ว ส้มค่ะ ส้ม ส้มธรรมดานี่แหละค่ะ คือมันไม่ใช่ที่ตุรกีมันมีสองส้มนะ คือจะบอกว่าที่ตุรกีมันมี มันมีส้มลูกนี้ค่ะ คือเหมือนแบบ เหมือนส้มเขียวหวานเห็นไหมคะ กับ ตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยไม่ใช่ค่ะ จะมาเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะล้าง ล้างให้สะอาดนะ เพราะว่าส้มเนี่ยเขาอาบยามาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ หนึ่งกิโล ส้มเขียวหวานก็ได้ค่ะ ใครมีวิธีล้างแบบไหนนะคะ ล้างแบบนั้น มีนาใช้น้ำส้มสายชู แต่เป็นอันนี้มันเป็นน้ำส้มสายชูองุ่นไง สีมันเลยเป็นแบบนี้ แบบไหนก็ได้ค่ะ อุ๊ยน้ำเย็นมากนะ เย็นแบบเย็นมากอะ เหมือนน้ำมาออกมาจากตู้เย็น บางคนนะคะ ใช้เกลือถูเอา คือแล้วแต่นะ มีนาก็ล้างให้มันสะอาดนั่นแหละค่ะ ว้าย น้ำเย็นอะเย็น เย็นเข้าไปถึงขั้ว เขาไม่แช่นะ เขาล้าง เขาล้างให้สะอาดแล้วก็ แล้วก็ส่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ ไม่ไหวค่ะ น้ำเย็นมาก
มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราตั้งน้ำเดือดนะคะ เนี่ยตั้งน้ำให้เดือด หรือใครจะต้มน้ำร้อนใส่ลงไปก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ให้อ่า ให้ ให้พอดีส้มอ่ะ นั่นแหละ คือเราจะต้มค่ะ ต้มประมาณ สาม รอบถึง สี่ รอบนะคะ เพื่อจะเอาน้ำขมอ่ะของเปลือกเขาออกไปค่ะ ต้มหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ แต่น้ำต้องเดือดก่อนนะ แล้วค่อยใส่ส้มลงไปแบบนี้ นี่มีนาต้มรอบแรก มีนาต้มทั้งหมดสามรอบนะคะ เพราะว่าบ้านมีนาเนี่ยชอบให้มีความขมนิดๆของส้มอ่ะ มันจะเป็นเสน่ห์ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากให้ส้มเนี่ยมีความขมเลย ก็ต้มไปสัก สี่ห้า ครั้ง ยิ่งต้มบ่อย ยิ่งต้ม เขาเรียกว่าอะไร แต่อย่าต้มนาน ต้มทีนึงก็ประมาณแค่ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้น แล้วก็เอาตักขึ้นน็อกน้ำเย็นได้เลย นี่ก็คือการต้มครั้งแรก มีนาต้มแค่สามรอบนะคะ ครั้งละ ห้าถึงหก นาที แต่ว่าก็คือต้องต้มน้ำเดือดนั่นแหละ น้ำเดือดแล้วค่อยเอาส้มใส่ลงไป แล้วก็ต้มต่อประมาณ ห้าถึงหก นาที แล้วก็เอาออกเลย นี่ เห็นไหมคะว่าน้ำเนี่ยเขาจะมีสีเหลือง ออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ก็มันคือน้ำขมของเปลือกเขานั่นแหละค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ขมแล้ว มีนาบอกเลยนะ ต้องชิมนะ ต้องแบบว่า หยิกปลายเข้ามานิดนึงอะค่ะ แล้วก็ชิม นี่ไง มีนาเปิดน้ำเย็นค่ะ แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น แบบนี้ ต้มครั้งเดียวไม่หมดขมนะ มีนาบอกเลยนะ ต้มครั้งเดียวไม่หมดขมนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เห็นไหมรอบแรก รอบที่สองมีนาก็ต้มอีกรอบค่ะ ก็คือตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่ส้มเนี่ยค่ะ ที่เราส่งให้สะเด็ดน้ำแล้ว เอามาต้มอีกรอบได้เลย ไม่ต้องรอ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น ทำแบบนี้สามรอบของมีนา ใครจะทำสี่รอบห้ารอบก็แล้ว แต่มันอยู่ที่ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าไม่อยากให้ขมเลย ก็ต้องต้มไปชิมไป แต่ของมีนาอยากให้มีความขมนิดๆติดปลายลิ้น เท่านั้นเอง หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักขึ้นมาให้เขาแบบว่าแห้งสะเด็ดน้ำ พอเขาเริ่มอุ่นๆ ตรงหัวคั่วเขาเนี่ยค่ะ เราก็มาตัด คือตอนนี้เราจะทำลักษณะนี้ก็ได้แบบมีนาตัดขั้วเขาทิ้ง หรือใครจะผ่าครึ่งเลยก็ได้ มีนาใช้กานพลูนะคะ กานพลูเสียบไปสักสองสามก้านนั่นแหละ ใครไม่มีกานพลูก็ไม่ต้อง หรือว่าใครจะใส่เป็นถั่ว บางคนจะเห็นนะคะ ว่าต่างชาติเขาชอบใส่ถั่ววอลนัทไปตรงกลางหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นไง ใช้กานพลูค่ะ รสชาติจะสดชื่นมากๆเลย เสียบไปอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกอัน เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งกิโลต่อส้ม หนึ่งกิโล น้ำค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใส่ลงไปตั้งไฟค่ะ รอให้น้ำตาลเขาละลาย เสร็จแล้วมีนาจะใส่ส้มค่ะ น้ำส้มเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นน้ำส้มแบบไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยตวงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะบีบไปเลย แล้วก็มีมะนาวเนี่ยแหละค่ะ ประมาณเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวหนึ่ง เพื่อที่จะกันน้ำตาลทรายตกผลึก หรือถ้าใครกะไม่ถูกก็น้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นเอง นี่น้ำส้มนะ บีบลงไปเลยค่ะ มีนาไม่ได้ใส่ถ้วยตวงให้นะ ประมาณครึ่งถ้วยตวง แต่น้ำตาลเนี่ยมีนาบอกเลยนะ ส้มเท่าไหน น้ำตาลทรายต้องเท่านั้น นะคะ ทำไมอย่างนั้นน่ะ การเชื่อมเปลือกส้มเนี่ย ส้มทั้งเปลือกหรือเปลือกส้มเป็นอะไรที่ยากนะ แต่สวย ออกมาสวยแต่ยาก คือน้ำตาลต้องถึง การต้มความขมออกต้องถึง ถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าใครทำออกมาแล้วขมมากๆ แปลว่ายังต้มไม่ได้ที่ นี่มีนาก็บีบน้ำมะนาวลงไปเท่านั้นแหละค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ และเดี๋ยวเราก็มาว่ากัน
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหม้อนะคะ จะได้เห็นกัน กลัวมันไม่พอ มันเดือดแล้วค่ะเนี่ย เขาเดือดแล้ว เดี๋ยวมีนาเปลี่ยนหม้อ น้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเชื่อมเดือดเนี่ย เราก็เอาส้มเนี่ยใส่ลงไปเลย จริงๆแล้วอ่ะ หม้อมันต้องทรง ปากไอ้นี่กว่านี้หน่อยนึง แต่ว่ามีนากลัวไม่เห็นกันอะ อืม เชื่อมไปเลยค่ะ เดี๋ยว ต้มไปแบบนี้ละค่ะ จนเขาเป็นแยมอ่ะ จนเขามีความข้นหนืดอ่ะ แบบว่าจนส้มเนี่ย เปลือกเนี่ยเขาใส ต้มกี่นาที เดี๋ยวดูก่อน นี่ อ่ะ จับเวลาให้เลย นี่ ดูน้ำเชื่อมนะ ใครอยากได้ให้มันมีความส้มนะคะ ใส่น้ำส้มลงไป น้ำส้ม นี่ เดี๋ยวเขาจะเดือดแล้วเขาจะเป็นฟอง พอเขาเป็นฟองปุ๊บ เราช้อนฟองออก เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีฟอง มีฟองแล้วก็ช้อนฟองออก เนี่ย ช้อนฟองทิ้งไปเลยค่ะ โอ้ย มีนาเอามาต้มบนเตาผิงต่อนะคะ เห็นไหมก็เดือดค่ะ ประหยัดแก๊ส ประหยัดแก๊ส ไหนๆก็ไอ้นี่แหละ ให้เขาเดือดไปอย่างนี้ละค่ะ นี่นะคะ มีนาต้มมาชั่วโมงหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะพักไว้อย่างนี้ละค่ะ หาอะไรปิดนะคะ เสร็จแล้วนะเนี่ย ต้มมาชั่วโมงหนึ่ง น้ำก็ก็จะเป็นแบบน้ำเชื่อมเลยค่ะ ข้นๆ เดี๋ยวพอทิ้งไว้ให้เย็นเล็กน้อยนะ เขาก็จะข้นแบบไอ้นี่เลย เห็นไหมคะว่าส้มเขาเนี่ย อุ้ย เนี่ยส้มเขาเนี่ยจะมีความใส ใสมากๆ ใครจะต้มนานกว่านี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ก็คือต้มจนแบบ ต้มจนใสกว่านี้ เอาพูดแค่นี้ มีนาเอาแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ย อ่ะ ส้มไหว้เจ้าของเรา แยมส้มเห็นไหมคะ เนี่ย กลับด้านก็ได้ ตัวนี้นะคะใส่โหลได้เลยตอนร้อนๆนะ คือจะต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็อาจจะต้มนานกว่านั้นก็ได้ถ้าส้มมีปริมาณเยอะกว่านี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะส้มเชื่อมเห็นไหม เชื่อมแท้ๆดูน้ำเชื่อมดิ นี่ค่ะปิดฝาแล้วก็ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้องหนึ่งคืนนะคะแล้วก็ ใส่โหลแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นได้เลย เสร็จแล้วหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ยังไงเป็นหวัดนะคะวิดีโอคงถ่ายนานไม่ได้นะคะเพราะว่า เสียงมันเป็ดมากเลยไปค่ะ วันนี้มาแปลกทำบนเตาผิง ประหยัดประหยัดแก๊สไปในตัว แล้วพบกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าเนี่ย มาทำอะไรไหว้เจ้ากันดีกว่า ง่ายๆนะคะตามสไตล์มีนาก็คือไหว้เจ้าหรือเปล่าหรือที่เขาบอกว่าช่วงตรุษจีนนะคะ จะถูกจะแพงให้แดงเข้าไว้
Çektiğim videoya bak.
เช็ค